This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะเชื่อไหมว่าสมองของเราเนี่ยเป็นระบบประมวลผลที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก สมองของเรานะคะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีหยุดพักเลย แล้วสมองของเราก็ทำงานเร็วกว่าที่เรากระพริบตาซะอีก สมองเรานะคะจะอยู่กับเราทั้งชีวิตเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ทั้งชีวิตเนี่ยด้วยการสั่งให้สมองทำงาน แล้วการมีอยู่ของสมองเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คนเราทุกคนค่ะ เก่งหรือว่าฉลาดหรือว่ามีความสามารถในระดับเดียวกันได้ บางคนนะคะเป็นระดับ จีเนียส ค่ะ แต่ว่าบางคนนะคะ เรียกว่าแทบจะต่ำกว่าระดับมาตรฐาน ทั้งๆที่เราก็เกิดมามีสมองเหมือนกันทุกคนตั้งแต่เด็กๆถูกไหม แต่ว่าทำไมการมีอยู่ของสมองของเรานะคะ กลับใช้ให้มันมีประสิทธิภาพได้ไม่เท่ากันเลย แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันสำคัญกับเราขนาดนั้นค่ะ ทำไมคนส่วนใหญ่นะคะ กลับไม่เข้าใจการทำงานของสมองเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ถอดรหัส สิบสอง กฎทองของคนใช้สมองเป็น ที่บอกว่าถอดรหัสนะคะ ก็เพราะว่าพาไปอ่านเจอมาจากหนังสือเล่มนึงค่ะ ชื่อว่า BrainRules นะคะ หรือว่า สิบสอง กฎทองของคนใช้สมองเป็น ซึ่งเขียนโดย จอห์น เมดินาค่ะ เขาเป็นนักชีววิทยาด้านพันธุกรรม แล้วก็ยังเป็นศาสตราจารย์นะคะ สาขาวิศวกรรม ชีววิทยาของโรงเรียนแพทย์แห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันด้วย เขานะคะก็จะทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ค่ะ ให้กับงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องสมองนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายเลยค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะพูดถึงการทำงานของสมองของมนุษย์เรานะคะ แล้วก็เอ่อทำให้เราเข้าใจว่า เฮ้ย การทำงานของสมองเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้สมองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละข้อกันเลยนะคะว่า สิบสอง กฎทองนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลายาวสักนิดนึงค่ะ พาก็เลยอยากจะขอแบ่งนะคะ ออกเป็นสอง อี พี เนาะ เพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกฎทองข้อที่หนึ่งกันค่ะ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีวิวัฒนาการใช่ไหมคะ สมองของมนุษย์ก็มีวิวัฒนาการเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีการเอาสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์เนาะทำให้สัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้ค่ะมีขนาดน้ำหนักตัวเท่าๆกันนะคะนึกดีๆนะคะว่าตั๊กแตนนกเสือช้างตอนเนี้ยตัวเท่ากันหมดเลยรวมไปถึงมนุษย์ของเราด้วยนะคะเราก็จะพบว่ามนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะเป็นสัตว์ที่อ่อนแอที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าทำไมนะมนุษย์เราถึงเอาตัวรอดแล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์ตั้งแต่ในอดีตกาลนะคะอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นั่นก็เพราะว่ามนุษย์เราเองนะคะเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการทางสมองนั่นเองค่ะซึ่งวิธีที่บรรพบุรุษของเรานะคะใช้เอาชนะธรรมชาติอันแสนโหดร้ายเนาะก็มีสองวิธีด้วยกันนะคะนั่นก็คือหนึ่งค่ะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งกว่าธรรมชาติแล้วก็สองค่ะทำให้เราฉลาดกว่าธรรมชาติซึ่งมนุษย์เลือกทำแบบไหนแน่นอนค่ะเลือกทำอย่างหลังนั่นก็คือเราเลือกที่จะฉลาดกว่าธรรมชาติเขาบอกว่าในอดีตนะคะมนุษย์เนี่ยดำรงอยู่มาได้นั้นเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยเลือกที่จะไม่ยึดติดอยู่กับฐานที่มั่นคงแล้วก็ไม่สนใจว่าจะต้องมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรารู้ดีค่ะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้มนุษย์เราเนี่ยก็เลยรู้จักที่จะปรับตัวเองรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะแบบฤดูฝนมาฤดูร้อนมานะคะหรือว่าเวลาที่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปมนุษย์เราเนี่ยก็รู้จักที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสัตว์ที่ไม่สามารถปรับตัวแบบนี้ได้นะคะก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้นานพอที่จะถ่ายทอดพันธุกรรมจากรุ่นสู่รุ่นได้นั่นเองค่ะซึ่งผลพวงของการมีวิวัฒนาการแบบนี้นะคะก็คือเราไม่ได้พัฒนาร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าเราเนี่ยเลือกที่จะพัฒนาสมองให้ฉลาดขึ้นได้นั่นเองค่ะแล้วทำไมสมองของมนุษย์เรานะคะถึงพัฒนาได้เร็วกว่าสัตว์อื่นๆล่ะมนุษย์เราเนี่ยเลือกที่จะฉลาดกว่าธรรมชาติใช่ไหมแต่ว่าเอ๊ะแล้วสัตว์อื่นๆเนี่ยเขายังไงการกลายพันธุ์โดยบังเอิญอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เราเนี่ยปรับตัวได้รวดเร็วกว่าสัตว์อื่นคุณผู้ฟังรู้ไหมเพราะอะไรเอ้ยพาอ่านแล้วพาก็แบบเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นข้อได้เปรียบแล้วก็ฉลาดกว่าสัตว์อื่นๆมันก็คือการที่เราเนี่ยวิวัฒนาการมาจากการเดินด้วยสองขาค่ะจะสังเกตว่าสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเดินด้วยเท้าเดินด้วยขาสี่ขาอ่าแต่ว่าของมนุษย์เราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นวานรเป็นลิงมาก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็มีการวิวัฒนาการให้เราเนี่ยจากสี่เท้าเนี่ยสี่ขาเนี่ยเดินด้วยสองขา ซึ่งการเดินด้วยสองขาแบบนั้นเนี่ยมันทำให้สมองของคนเราค่ะมันเป็นอิสระแถมร่างกายของเราเนี่ยก็ยัง เผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยกว่าการเดินด้วยสี่ขาซึ่งประโยชน์ของการที่เราเนี่ยใช้แคลอรี่ได้น้อยกว่าสัตว์อื่นที่เดินด้วยสี่เท้าเนี่ยก็คือ การเปิดโอกาสให้ร่างกายของเราค่ะได้ใช้พลังงานส่วนเกินนั้นน่ะเอามาพัฒนาสมองแทนแทนที่จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อเหมือนสัตว์อื่นๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งเลยนะคะ กฎข้อที่สองค่ะ ไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะ สมัยที่เรายังเป็นทารกนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่สมองได้ถูกพัฒนาอย่างเต็มที่เนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเรียนรู้ได้ดีกว่าแล้วก็เรียนรู้ได้ไวกว่าในช่วงวัยอื่นๆนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความอยากรู้อยากเห็นนะคะแล้วก็เขาว่ากันว่าวัยเด็กเนี่ยถือเป็นช่วงวัยทองที่เป็นต้นแบบของการพัฒนาสมองก็ว่าได้ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเลียนแบบสิ่งที่ไม่รู้นะคะด้วยการทดลองด้วยตัวเองเนี่ยเป็นครั้งแรกถูกไหมแล้วก็ตั้งคำถามบนสิ่งที่สงสัยด้วยความแบบไร้เดียงสาตามประสาเด็กเนาะแล้วก็หาข้อสรุปในแบบตัวเองที่เขาคิดขึ้นมาเองว่าเอ้ยจากการที่เขาได้ไปทดลองทำสิ่งต่างๆที่เขาไม่เคยรู้จักเนี่ยเขาสรุปว่าของสิ่งนี้อ่ะเป็นอันตรายกับเขาหรือว่าไม่เป็นของสิ่งนี้คือเมื่อเขากระทำไปอาจจะรู้สึกร้อนเย็นหนาวว่าไปอันนี้ก็คือเขาจะสามารถสรุปแล้วก็เกิดเป็นความรู้ได้ด้วยตัวเขาเองนะคะ ซึ่งทารกในแต่ละช่วงอายุอะค่ะเขาจะมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่น เด็กอายุสิบสองเดือนเนี่ย เขาก็จะสำรวจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยประสาทสัมผัสเท่าที่เขามีในวัยนั้นนะคะอย่างเช่นการเอาไปลองกัดนะคะหรือว่าเอาขึ้นมาลองแทะหรือว่าเอามือเนี่ยฉีกนะคะหรือว่ากัด เลียอมไปเรื่อยนะคะอันนี้ก็เป็นประสาทสัมผัสพื้นฐานนะคะในช่วงเด็กอายุไม่เกินสิบสองเดือนเนาะเพื่อว่าเขาจะได้สำรวจทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เขาเนี่ยอยากรู้ซึ่งมันเป็นครั้งแรกของเขาถูกไหม พอเลื่อนมาเป็นอายุสักสิบแปดเดือนหรือว่าขวบกว่าๆเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเขาชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรจากสิ่งที่เขาได้ทดลองไปนะคะซึ่ง ทารกเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รู้อะไรมากมายถูกไหมเกี่ยวกับโลกที่เขาอยู่อะค่ะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็จะพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ เป็นวัยที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยไม่เพียงแต่เด็กๆเท่านั้นเนาะที่พัฒนาการทางสมองค่ะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่หลายคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยฉันเลยวัยนั้นมานานแล้วเนอะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสมองมันไม่ได้หยุดพัฒนานะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเลยวัยวัยทองที่เป็นวัยเด็กอะที่เป็นช่วงเวลาทองของการพัฒนาแล้วพอเราเลยมาปุ๊บสมองหยุดพัฒนาไม่ใช่นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดเนาะ ผู้ใหญ่อย่างเราเองนะคะก็มีการพัฒนาสมองอยู่เรื่อยๆเหมือนกันค่ะ เซลล์ในสมองของเรานะคะจะได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดค่ะเช่นเดียวกับทารกเลย ซึ่งถ้าหากว่าเราหยุดเรียนรู้นะคะ หรือว่าหยุดใช้สมองนั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้สมองเนี่ยเป็นโรคได้ หรือว่าเป็นโรค เอ่อ สมองเสื่อมได้นะคะ คล้ายๆกับการออกกำลังกายอะค่ะ ถ้าหากว่าเรามีการพัฒนากล้ามเนื้ออยู่ตลอดนะคะ ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าจะมีอายุมากแล้วก็ตามเนาะ ซึ่งสมองของผู้ใหญ่เราเองอะค่ะ ก็สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง แล้วก็ เอ่อ มีการตอบสนองต่อประสบการณ์ของเราได้ตลอดชีวิตนะคะ ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย เอ่อ สร้างเซลล์ประสาทขึ้นมาได้ตลอด ก็มันก็เหมือนกับที่พาบอกไปตอนต้นเนาะ ของกฎข้อที่สองนะคะ ก็คือไม่มีใครที่จะแก่เกินที่จะเรียนรู้ค่ะ มาถึงกฎข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของ การออกกำลังกายเพิ่มพลังสมอง เดิมทีแล้วนะคะ บรรพบุรุษของเราค่ะ เขามีวิถีชีวิตแบบแอคทีฟตลอดเวลาค่ะ เพื่อว่าเขาจะได้เอากำลังเนี่ยไปใช้ในการเดินทางแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะคะ เพื่อหาแหล่งอาหารใหม่ๆเนาะ อย่างที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่มีการเดินทางค่ะ เอ่อ บรรพบุรุษของเรานะคะ มนุษย์เราเนี่ยก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาอยู่เสมอ สมองของเราค่ะก็จะถูกพัฒนาการจากการที่ร่างกายเนี่ยมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ อาจจะพูดได้ว่าทักษะการคิดของเราค่ะ ถูกพัฒนาขึ้นมาจากการที่เราเนี่ยเคลื่อนไหว นั่นก็หมายถึงเป็นการออกกำลังกายให้สมองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าสมองเราเนี่ยถูกพัฒนาจากการออกกำลังกาย เอ่อ มีนักวิจัยนะคะ เขาทำการทดลองหลายต่อหลายครั้งเลยค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะทำให้ได้ผลงานนะคะ หรือผลลัพธ์ในเวลาเราทำงานเนี่ยดีกว่านะคะ ในเรื่องของการจดจำนะคะ การใช้เหตุผลหรือว่าการใช้เชาวหรือว่าสติปัญญาด้วย มีการทดลองอันนึงนะคะ โดยการรวบรวมของบรรดาผู้สูงอายุ เขาใช้คำว่าผู้สูงอายุจอมเฉื่อยชานะคะ อันนี้คือในหนังสือระบุไว้แบบนี้นะคะ ว่าเออเรามีการรวมเอาผู้สูงอายุที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้มีกิจกรรมใดๆเนาะ ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายเอามารวมกัน แล้วก็มีการทำการทดลองร่วมกันนะคะ เพื่อมาประเมินพลังงานของสมองนะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ เขาก็ให้คนเหล่านั้นเนี่ยปรับพฤติกรรมค่ะ ด้วยการเพิ่มการออกกำลังกายเข้าไป เพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้เขามาลองทำการประเมินสมองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่า ด้านการคิดของผู้สูงอายุทั้งหมดกลับมามีผลดีขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นอีกครั้ง สรุปแล้วนะคะ การออกกำลังกายค่ะ มันไม่ได้ทำให้ร่างกายหรือว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงเท่านั้นเนาะ แต่ว่ายังสามารถพัฒนาเรื่องการคิดของสมองเราได้อีกด้วยค่ะ มาถึงกฎทองข้อที่สี่นะคะ หลับให้เต็มอิ่มแล้วก็คิดให้เต็มที่ค่ะ เขาบอกว่าการนอนกี่ชั่วโมงนะคะ จะมากน้อยแค่ไหนนั้นเนี่ยนะคะ มัน มันไม่ได้มีตัวเลขที่วัดตายตัว แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าเรานอนเพียงพอไหมต่างหากนะคะ มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ การนอนไม่พอเนี่ยมันเท่ากับการทำให้สมองล่าช้าด้วย แล้วก็การอดนอนเนี่ยทำให้ความสามารถการคิดโดยรวมของเราเนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วถ้าเราสะสมอาการนอนไม่พอเพิ่มขึ้นไปอีก อ่า จาก หนึ่งวันเมื่อคืนฉันนอนไม่พอนะคะ เพิ่มขึ้นไปอ่ะเป็นวันที่สอง วันที่สามนะคะ มันก็ยิ่งลดความสามารถในการคิดของเราลงได้ถึง สอง เท่า หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เยอะนะคุณผู้ฟัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประเด็นของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรานอนในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายเราเองแค่ไหนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ factor หรือว่าปัจจัยต่างๆของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันนะคะ ก็อาการของ เอ่อ จำนวนชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมากน้อยแตกต่างกันไป ประเด็นสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเรานอนอิ่ม เรานอนพอแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีการอดนอนหลายๆวัน แล้วเราก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แล้วก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ สารเคมีบางอย่างในร่างกายของเราค่ะ ก็จะส่งปฏิกิริยาบางอย่าง ทำให้เราเนี่ยจากคนหนุ่มคนสาวกลายเป็นผู้สูงอายุได้เลยในช่วงเวลาข้ามไม่กี่คืน อ่า นะคะ แล้วมันก็จะส่งผลต่อความคิดของเราอะค่ะในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสมาธิอารมณ์ การวิเคราะห์นะคะ การคิดคำนวณหรือว่าความจำนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะว่าการออกกำลังกายสมองมันมีผลต่อเรื่องพวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการนอนก็จะมีผลต่อเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ คนเรานะคะมีช่วงเวลาของสมองล้า อ่า เวลามีเรามีในหนึ่งวันเรามีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ต้องทำ บางคนมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการสมองล้าเหมือนๆกันนะคะ ซึ่งเวลาที่สมองจะล้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเลยนะคะ คนเราก็คือช่วงบ่าย ช่วงบ่ายค่ะ คือช่วงเวลาที่เราต้องการหลับสักงีบเนาะ แต่ว่าไอ้สักงีบเนี่ยมันไม่ควรเกิน สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งเกิดความเหนื่อยล้าทางสมองมากยิ่งขึ้น มีนักวิจัยนะคะ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะคะ เอ่อ ขององค์การ นาซา เลย เขาพบว่า การงีบหลับนะคะทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานทางสมองเราเนี่ยมากขึ้นแล้วมันก็ถ้าเกิดว่าเรานอนได้เพียงพอเนอะคือแบบไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะซึ่งเขาให้ตัวเลขมาอยู่ที่ว่า เขาบอกว่าจริงๆเราควรงีบตอนตอนบ่ายเนี่ยประมาณสักยี่สิบหกนาทีนะคะยี่สิบหกนาทีเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ทำให้สมองเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะก็ จะทำให้สมองเนี่ยมันมีการจัดระบบระเบียบใหม่แล้วก็มีการรีเซ็ตนะคะสมาธิของเราได้ด้วยนะคะ มาถึงข้อนะคะกฎข้อที่ห้านะคะสมองที่ตึงเครียดย่อมเรียนรู้ได้ย่ำแย่ค่ะ ความเครียดของแต่ละคนเนาะมันก็แตกต่างกันไปเนาะซึ่งแบบยังไงอะเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนบางคนอ่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนบางคนถูกไหมคะแต่ว่า ไม่ว่าเราจะตอบสนองกับความเครียดนั้นแบบไหน มันทำลายสมองด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ จริงๆแล้วนะคะสมองของเราค่ะถูกสร้างมา เพื่อให้รองรับกับความเครียดได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าฮอร์โมนที่มันถูกสร้างออกมาในระหว่างที่เราเครียดเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดเสมอไปเนาะเพราะว่าจริงๆอะค่ะความตึงเครียดเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ย ผลักดันวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆออกมาได้ ซึ่งความเครียดนี้นะคะถ้ามันอยู่กับเราแบบพอดีพอดีแบบไม่นานจนเกินไปค่ะมันก็จะไม่ส่งผลกระทบเสียต่อสมองของเราหรือว่าต่อร่างกายของเราแต่ว่ายกเว้นว่าถ้าว่ามันอยู่นานเกินไปอะค่ะมันก็จะส่งผลกับสมองของเราได้ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีความเครียดแบบเรื้อรังนะคะสมองก็จะสั่งให้ร่างกายเนี่ยทำงานน้อยลงเพื่อว่าเอาพลังงานเนี่ยคีปพลังงานเก็บไว้เนี่ยแล้วก็เอาไปใช้กับสมองมากขึ้น มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลาเราเครียดมากๆอะค่ะร่างกายก็จะเริ่มส่งผลต่างๆออกมาเนาะอย่างเช่นแบบบางคนก็จะแบบปวดท้องนะคะมวนท้องบางคนก็ปวดต้นคอปวดหัวนะคะแบบไม่ หรือว่าบางคนก็จะแบบไม่ค่อยอยากอาหารอ่านั่นก็เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายอะค่ะมันเกิดความไม่สมดุลแล้วก็เกิดการที่ว่าร่างกายภายในอะค่ะมันทำงานแบบไม่ปกติ แล้วก็ยังรวมไปถึงพวกระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเครียดจนเกินไปก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีอะดรีนาลีนมากเกินไปด้วยทำให้เกิดแผล ในผนังเลือดของเรานะคะซึ่งแผลดังกล่าวเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแม่เหล็กอะค่ะที่ดึงดูดโมเลกุลต่างๆเข้ามาสะสมในบริเวณนั้นแล้วก็ก่อให้เกิดลิ่มที่เรียกว่าคราบตะกอนแล้วมันก็จะมีขนาดใหญ่มากพอที่จะไปอุดตันในเส้นเลือดของเราได้ ดังนั้นนะคะ คนที่มีภาวะเครียดเรื้อรังเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงค่ะที่จะเป็นโรคเส้นเลือดอุดตัน หรือว่าโรคความดันเลือดในสมองนะคะ รวมไปถึงภาวะที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบกพร่องอีกด้วย มันมีงานวิจัยชี้ชัดบอกเลยนะคะว่า ถ้าหากว่าวันไหนเนี่ยเรามีความสุข ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ก็จะอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์มากๆ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนเนี่ยเราเครียดมากๆนะคะ เราก็จะอยู่ในภาวะโศกเศร้าใช่ไหม ภาวะภูมิคุ้มกันของเราค่ะ ก็จะมีจำนวนลดน้อยลง แล้วก็ตอบสนองต่อร่างกายเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะ ซึ่งภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ถัดมานะคะกฎทองข้อที่หกค่ะ สมองของคนเรามีการเชื่อมโยงที่แตกต่างกันค่ะ สมองของมนุษย์เรานะคะ มีความเชื่อมโยงแล้วก็มีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะคาดหวังให้สมองของแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนกันได้ พายกตัวอย่างเรื่องเรื่องนึงนะคะ ในหนังสือเขียนไว้ดีมากๆค่ะ เขาบอกว่าตัวอย่างเช่น ไมเคิลจอร์แดน อ่า ซูเปอร์สตาร์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะคะ ซึ่งทุกท่านเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีเนาะ เมื่อสมัยที่เขาวางมือจากการเป็นนักกีฬาบาสนะคะ แล้วก็หันไปเล่นเบสบอลอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่ง เอ่อ ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเคยบอกว่าเบสบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เขาใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆนะคะ ในจินตนาการเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยนักกีฬาอย่างไมเคิลจอร์แดน เขาหันมาเล่นเบสบอล คุณคิดว่าเขาจะเล่นดีไหม จากนักบาส แล้วก็เปลี่ยนไปเล่นเบสบอล สำหรับพานะ ถ้าเป็นพานะ พาก็จะคิดว่า เฮ้ย เขามี skill นักกีฬา ถูกไหม แล้วไม่ใช่ skill นักกีฬาธรรมดานะ แต่เป็น skill การเล่นกีฬาเป็นทักษะที่แบบดีมากๆด้วย ดังนั้นการหันไปเล่นเบสบอลของเขาก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาไหม แต่ผลปรากฏนะคะ เมื่อเขาไปเล่นเบสบอลเนี่ย performance ของการเล่นเบสบอลเนี่ย ถือว่าจัดอยู่ในระดับที่แย่เนาะ อันนี้ก็คือหนังสือเขาว่ามาอย่างนั้นเนอะ เขาบอกว่าพอเปลี่ยนไปเล่นเบสบอลเนี่ย performance ตกลงมากๆ ไม่เหมือนกับตอนเล่นบาสเกตบอลนะคะ เอ่อ ซึ่งการเชื่อมโยงของสมองที่แตกต่างกันเนี่ย มันอย่างที่บอกเนอะ มันทำให้ระดับความสามารถของแต่ละคนเนี่ย มันแตกต่างกันไปด้วย แม้แต่คู่แฝดแท้ที่มีรูปร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยแบบเหมือนกันทุกอย่างเลย ก็ยังมีการเชื่อมโยงของสมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะคะ ดังนั้นเนี่ยจากการวิจัยหลายชิ้นเกี่ยวกับสมองนะคะ ก็พบว่า ไม่มีสมองมนุษย์คนใดเลยนะคะ ที่มีการเชื่อมโยงเหมือนกัน เรียกว่าสมองของแต่ละคนนะคะ มันคือเป็น signature เนาะ มีหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมาวัดความฉลาด หรือว่า ไอ คิว ด้วยวิธีทั่วๆไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผลที่เที่ยงตรง อย่างในชีวิตประจำวันของเราเองนะคะ โดยเฉพาะในโลกของการทำงานแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่สามารถที่จะคาดหวังจากการวัดผลงานที่เหมือนกัน แต่จำเป็นจะต้องเลือกประเภทของงานให้เหมาะสมกับความสามารถ อย่างในกรณีของไมเคิลจอร์แดนเมื่อสักครู่นี้ที่พาได้เล่าไปนะคะ ถ้าเราให้ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเขาไปเล่นบาสเกตบอล performance เขาก็จะดีมากๆ แต่ถ้าเราเลือกให้เขาที่จะเล่นเบสบอล performance เขาตกลง เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเรามอบหมายงานให้กับคนที่ไม่เหมาะสมกับความสามารถนะคะ มันก็เหมือนกับว่าในทีมของเราเนี่ยมีไมเคิลจอร์แดนที่เล่นเบสบอลอยู่ก็ได้ ผ่านไปหกข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวใน อี พี นี้พาจะขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน อี พี หน้า อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวติดตามกันในครั้งหน้านะคะว่าอีกกฎทองที่เหลือจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อจะได้มารู้ว่าทำยังไงนั้น จะทำให้เรานะคะ มีการใช้สมองอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้พาลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้